เสียบ supply ไม่กินกระแสเลยนะครับ ไม่กินกระแสเลยนะครับของคุณพี่อัญมณีเนี่ยกินกระแสขึ้นมานิดหนึ่งนะครับ โอเค ไม่เป็นไรครับ 0.005 น่าจะกินกระแสต่ำไปกว่านี้นะครับกินหลัก เปิดเครื่องไม่ติดอยู่แล้วนะครับบางทีไฟไม่เข้านะครับเปิดไม่ติด นะครับ โอเคนะครับเปิดไม่ติดไฟไม่เข้านะครับ เดี๋ยวผมจะรอ USB tester ร้องนะครับถ้าร้องผมจะประกอบเลยนะ ประกอบยากมากนะครับ วนดับก่อนนะครับ เขาจะวนดับครับ 0.6 0.5 นี่ USB tester ร้องแล้วนะครับ สวัสดีครับเจอกันนะครับกับผมช่างพงษ์ สำหรับวันนี้นะครับเรามาซ่อมโน้ตบุ๊กLenovo Thinkpad ของคุณอัญมณีนะครับคุณอัญมณีนะครับ ส่งเครื่องมาจาก ต่างจังหวัด ผมไม่รู้หน้ากล่องเลยครับช่วงนี้ขอโทษด้วยไม่เขียนอะไรมาด้านในกล่องด้วย คนส่งก็เขียนแต่ Service Tag <laughs> ผมก็ต้องพิมพ์ Service Tag มา search หาทุกรอบเลยโอเคไม่เป็นไรครับให้รู้ว่าเป็นของคุณอัญมณีนะครับแล้วก็ไม่เป็นไรอาการ ThinkPad อาการคือเปิดไม่ติดนะครับ ThinkPad อาการเปิดไม่ติดแต่เป็น ThinkPad โมเดลอะไรนะครับ เดี๋ยวเรามาดูพร้อมๆกันนะครับเปิดไม่ติดเป็นยังไงนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยครับคุณพี่อัญมณีและท่านผู้ชม วิธีการดูโมเดลเลยนะครับเครื่องรุ่นนี้ ผมเปิดฝาเลยเพื่อนๆดูตำแหน่งตรงมุมขวามือด้านล่างของจอเลยนะครับเป็น Lenovo Thinkpad L460 นะครับ Lenovo Thinkpad L460 นะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ จ่ายไฟไป 20 โวลต์นะครับ เสียบ supply ไม่กินกระแสเลยนะครับ ไม่กินกระแสเลยนะครับของคุณพี่อัญมณีเนี่ยกินกระแสขึ้นมานิดหนึ่งนะครับ โอเค ไม่เป็นไรครับ 0.005 น่าจะกินกระแสต่ำไปกว่านี้นะครับกินหลัก เปิดเครื่องไม่ติดอยู่แล้วนะครับบางทีไฟไม่เข้านะครับเปิดไม่ติด นะครับ โอเคนะครับเปิดไม่ติดไฟไม่เข้านะครับ ไฟไม่เข้าเปิดไม่ติดนะครับ ThinkPad โอเคเดี๋ยวเราไปแกะเครื่องกันเลยนะครับคุณพี่อัญมณีแล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าอะไรมันเสียนะครับ โอเคครับไปทำกันเลย ครับผมคุณพี่ผมได้ถอด เมนบอร์ดออกมาแล้วนะครับ รื้อยากมากครับผมบอกไว้ก่อนเลยถึงเป็น เบื้องต้นเลยนะครับผมได้มองเห็นนี่ครับ ตำแหน่งตรงนี้โดนคราบน้ำเลยนะครับแล้วก็ ตำแหน่งตรงนี้นะครับ แล้วก็ ตำแหน่ง IC ชาร์จตรงนี้นะครับแล้วก็ ตำแหน่งขั้วแบตตรงนี้นะครับ โดน น้ำเยอะหลายจุดมากนะครับ ขึ้นขี้เกลือมาเลยนะครับตำแหน่งตรงนี้ขึ้นมาเลย นะครับ IC ชาร์จยังไงไฟก็ไม่เข้าหรอกครับบางทีไฟเข้าแล้วนะครับแต่ว่าเขาช็อตตำแหน่งนี้เลยก็เลยใช้งานไม่ได้นะครับเดี๋ยวผมจะเก็บไล่เก็บชุดช็อตนี้ให้หมดก่อนนะครับมี1จุด2จุด3จุดแล้วก็4จุดนะครับที่ผมมองเห็นด้วยตาเปล่านะครับแต่ว่าเดี๋ยวผมจะส่องเก็บงานอีกทีหนึ่ง แล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าหลังจากเก็บงานจะใช้งานได้ไหมด้านนี้ก็โดนนะครับนี่ครับนะครับ ต้องดูดีๆนะครับเรามี คราบน้ำเยอะมาก โอเคเดี๋ยวผมไปไล่เก็บระบบไฟก่อนนะครับแต่มาดูกันว่าจะใช้งานได้ไหม โอเคนะครับคุณพี่อัญมณีนะครับผมได้จัดเรียงระบบไฟให้แล้วนะครับมาดูกันว่าผมทำตำแหน่งไหนบ้าง ผมทำตำแหน่งตรงนี้นะครับมี capacitor ช็อต2ตัวนะครับแล้วก็ MOSFET high drive นะครับช็อตนี่เป็นชุด3โวลต์นะครับ แล้วก็ชุดนี้นะช็อตนะครับ นี่ครับผมก็ทำให้แล้วนะครับแล้วก็ ชุดIC ชาร์จนะครับแล้วก็ชุดชาร์จแบตเตอรี่นะครับ ที่มีปัญหา แล้วเดี๋ยวผมจะดูกันนะครับผมจะสั่ง on เลยนะครับ ไม่ได้สั่ง on นะครับเสียบ supply เข้าไปก่อน นี่ครับใช้ supply ตัวนี้มีกระแส standby มาแล้วนะครับ 0.004 นะครับ โอเคเดี๋ยวผมเสียบ USB tester เข้าไปด้วยเลยนะครับผมจะเปิดเครื่องลอง on เลยนะครับเมื่อกระแสเข้ามาแล้ว โอเค กด on เครื่องนะครับนี่ครับตัวนี้นะครับ กด on เครื่องนะครับ 0.6 นะครับ กระแสมา 0.5 นะครับ เดี๋ยวผมจะรอ USB tester ร้องนะครับถ้าร้องผมจะประกอบเลยนะ ประกอบยากมากนะครับ วนดับก่อนนะครับ เขาจะวนดับ 0.6 0.5 นี่ USB tester ร้องแล้วนะครับ โอเคผมถอดนะครับเพราะว่าผมไม่ได้ใส่ซิงค์ CPU เข้าไป โอเคผมว่าน่าจะขึ้นภาพแล้วครับแต่เราไปประกอบกันเลยดีกว่าประกอบยากมากครับรุ่นนี้บอกตรงเลยสุดๆครับสุด โอเคไปประกอบกันเลยครับ โอเคนะครับคุณพี่อัญมณีนะครับผมประกอบแล้วนะครับประกอบเพื่อ test ตอนนี้ผมยังไม่ใส่ตัวเก็บข้อมูลนะครับแต่ประกอบในส่วนอื่นๆมาแต่เราจะ test กันก่อนว่าขึ้นภาพไหมนะครับ โอเคเสียบ supply นะครับผมใช้ supply ตัวนี้นะครับ กระแส standby ก็อยู่ที่ 0.004 นะครับ กดเปิดเครื่องนะครับ โอเค ตอนนี้ผมเติมซิลิโคนให้แล้วนะครับ นี่กระแสนะครับ 0.6 ครับมาดูกันว่ามีภาพมาไหมนะครับ อาจจะบูตวนสักรอบหรือ2รอบนะครับ บูตวนแล้วนะครับ เหตุผลที่บูตวนคือผมเพิ่งใส่แบตเตอรี่ RTC เข้าไปนี่ขึ้นภาพแล้วครับ Lenovo โอเคนะครับ ปิดเปิดใหม่นะครับเปิดได้ โอเค ขึ้นภาพมานะครับ เดี๋ยวผมจะประกอบทั้งหมดนะครับประกอบยากมากครับเรื่องนี้ ต้อง ตัดช่วงเวลาออกไปเยอะมากนะครับ ประกอบยากจริงๆยอมรับเลยครับ ThinkPad ทุกเครื่องไม่เคยมีเครื่องไหนง่ายๆเลยนะครับโอเคเดี๋ยวผมไปประกอบต่อนะครับให้เสร็จแล้วมาตรวจเช็คกันทั้งหมดครับผม โอเคนะครับคุณพี่อัญมณีผมประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เสียบ supply เลยใช้ supply ตัวนี้นะครับอันนี้มีแบตเตอรี่อยู่ด้วย กดเปิดเครื่องเลยนะครับ แกะยากครับรุ่นนี้ยอมรับยอมจริงๆ เขาฟ้องอะไรนะครับฟ้องวันที่นะครับ เช็ค date time นะครับ date time
เอ อ กลางวันงานไม่ทำ
วันที
ทำกลางคืนถูกและสูงนี้
่นะครับ โอเคครับกำลัง boot Windows นะครับ boot Windows คู่นึงนะครับ โอเค boot Windows แล้วนะครับคุณพี่อัญมณีนะครับเดี๋ยว โอเคเดี๋ยวเข้า Windows แล้วโอเค เดี๋ยวผมจะตรวจเช็คให้นะครับคุณพี่อัญมณีว่า ไมค์เว็บแคมแบตเตอรี่คีย์บอร์ดนะครับวันที่เวลาเดี๋ยวผมตั้งวันที่เวลาให้ตรงก่อนนะครับ โอเคนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะตรวจเช็คในส่วนอื่นๆให้นะครับตอนนี้เปิดติดขึ้นภาพแล้วนะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับที่ดูคลิปของผมจบแล้วนะครับดูแล้วว่าเกิดประโยชน์ก็ฝากกดไลค์นะครับกดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับผมช่างพงได้ทำคลิปครั้งต่อๆไป และเพื่อนๆท่านไหนนะครับที่จะติดต่อสอบถามงานซ่อมก็มีชื่อที่อยู่เบอร์โทรผมอยู่ในคลิปเลยนะครับ สามารถโทรมาสอบถามราคาก่อนซ่อมได้ครับ ยินดีให้คำปรึกษานะครับกับอาการเสียเบื้องต้นนะครับ และคลิปนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณคุณพี่อัญมณีนะครับที่ไว้วางใจให้เราดูแลโน้ตบุ๊กของคุณพี่นะครับ และผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ